รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโกไฮโซ low cost ในเครือชีวาบุรี บ้าน ChivaChalet บ้านในฝันของคนรักธรรมชาติที่เขาใหญ่
สวัสดีครับแฟนๆชาวคนรักบ้านครับพบผมอาจารย์เชี่ยวนะครับเป็นประจำทุกบ่ายสอนสบายครับ หนาวแล้วครับที่เขาใหญ่ <laughs> หนาวมากครับเมื่อคืน หมอกลงตอนเช้า ไม่ได้วิเศษกว่าปลายฝนต้นหนาวครับที่นี่ นับจากนี้ไปก็จะเริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆครับเราอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมาร่วมสี่ร้อยเมตรนะครับ กว่าครึ่งกิโลครับที่เชียวเวชนะครับผมอยู่ที่เชียวเวชครับเป็น ศูนย์ เวชศาสตร์ ชะลอวัยและฟื้นฟูวัยครับ ที่นี่มีสวนที่สวยมากเลย มีน้ำตกน้ำพุนะครับ หกอครบ นะอากาศที่ยอดเยี่ยมโอโซนเจ็ดของโลก อารมณ์ก็ยอดเยี่ยมครับ อาหารนะฮะข้างหลังผมคือชีวาโคซี่อาหาร slow food อาหารวีแกนอาหารออร์แกนิกครับ อาหารก็ยอดเยี่ยม ออกกำลังกายนะเดี๋ยวบ่ายนี้ผมจะว่ายน้ำแหละนะครับ ขี่จักรยานของผมเนี่ย ที่ยอดเยี่ยม อายุรเวชนะครับที่นี่มีทั้งแพทย์แผนไทยแพทย์แผนปัจจุบันที่ยอดเยี่ยม และอสุดท้ายคือ อยู่อาศัยที่ยอดเยี่ยมครับ จริงๆแล้วเราเชื่อแนวคิดเรื่อง Blue Zone ครับ Blue Zone นี่ก็มาจากดรแดนบิลเดอร์นะครับ ซึ่ง ตอนที่เราทำ programming ที่นี่ครับก่อร่างสร้างรูปชีวาแซงค์ชัวรี่เนี่ย ผมได้กรอบความคิดของแดนบิลเดอร์ซึ่งทำงานวิจัยให้กับ National Geography ครับ ซึ่งเป็นงานวิจัยสถานโลกครับ คือแม้แต่หมอสันจะยอดศิลป์นะครับ คุณหมอเอคุณหมออากภาก็เชื่อเรื่อง Blue Zone Blue Zone คืออะไรครับ คือมีที่ในโลกนี้นะครับมีที่แค่ห้าแห่งโลกเท่านั้นครับ ที่คนมีเฉลี่ยเกินหนึ่งร้อยปีโดยไม่ไปหาหมอไม่ทานยาไม่น่าเชื่อนะครับ แล้วแดนบิวเจอร์ก็ค้นพบว่าไอ้ห้าแห่งในโลกเนี่ย เขามีเหมือนกันอยู่ เก้า อย่างเขาเรียก Power Nine นะครับ ที่นี่เราเอา Power Nine ให้ครบ ห้า ที่มีอะไรบ้างครับ ที่โรมารินดาแคลิฟอร์เนีย ที่เอคูเรที่กรีซนะครับ ที่คอสตาริกาแหลมนิโคยานะครับ ซาร์ดิเนีย อิตาลี แล้วก็ที่เอเชียก็ที่โอกินาวาครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นไปได้ไหมครับที่จะทำให้ที่ตรงนี้ครับ เป็น Blue Zone แห่งที่ หก ในโลก ที่คนมีเชื่อเกินร้อยปี ไม่ถึงร้อยก็ เก้าสิบห้า ปีก็ได้ครับ ผมเชื่อว่าผมตอนนี้ผมหกสิบเอ็ดย่างหกสิบสองนะฮะ ผมต้องการอยู่ถึง เก้าสิบห้า ปี ผมจึงสร้างนี่ขึ้นมาครับ ที่นี่สวยแล้วกันครับ ชีวาแซงค์ชัวรี่เนี่ยจริงๆแล้วมีระบบเวทที่ซับซ้อนนะครับ มีตั้ง แปด ระบบที่ซ้อนกัน แปดเก้า ระบบครับ มีทั้งคอนโดมิเนียมนะครับ อยู่อาศัยแบบขายขาดและการลงทุนครับ ตอนนี้เกือบจะหมดแล้วครับ เหลืออีกไม่กี่หน่วยนะตอนนี้เราสร้างไปประมาณ เก้าร้อยกว่าหน่วยแล้วครับ น่าจะเป็นคอมเพล็กซ์ที่น่าจะใหญ่สุดในเขาใหญ่ตอนนี้ครับ เรามีศูนย์แพทย์นะครับ ที่เราเห็นเนี่ยนะครับอยู่ดีแล้วนะครับ ต้องมีหมอดีด้วยอายุรเวชนะเรามีสวนชีวออร์แกนิก้านะครับ สวนผักออร์แกนิก เราปลูกทุกอย่างเราทานได้ครับ แล้วเราก็ทานทุกอย่างที่เราปลูกได้นะครับ เราปลูกข้าววันแม่ สิงหาคมเกี่ยวข้าววันพ่อ อีกไม่นานก็เกี่ยวข้าวแล้วครับ มาเกี่ยวชนะแม่เกี่ยวครับ เรามีโรงแรมนะฮะ มีชีวาคันทรีเป็นโรงแรมนะครับ เป็นแบบ boutique hotel นะครับเรามี sport club นะครับเรามีศูนย์ที่เราภูมิใจมากเลย คือชีวาปาวตี เป็นศูนย์ที่ดนตรี กวี แล้วก็ศิลปะนะครับ เพราะฉะนั้นคนอยู่ที่นี่เนี่ย สิ่งหนึ่งที่แดนบิวเตอร์ค้นพบคือในภาวนาคือต้องมีกัลยาณมิตรต้องไม่เหงาครับ ที่นี่จะต้องมีชีวิตชีวาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ตื่นขึ้นมาตอนตีสามตีสี่เนี่ย ก็ไปทานช็อกโกแลตร้อนๆ ไปจิบเมื่อสักครู่ในหัวจิบน้ำผึ้งผสมมะนาวนะครับ อะไรที่ยอดเยี่ยม สิ่งเหล่านี้เราเชื่อว่าเราน่าจะอยู่เกินร้อยปีได้ครับ แล้วโรงเรียนอีกอีกอันหนึ่งที่เราภูมิใจมากเลยคือ ChivaChalet นะครับ เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ ก็เกิดจากหลายๆท่านมาดูคอนโดมิเนียมเราแล้วเขาบอกว่าห้องเล็กเกินไปนะครับยี่สิบสี่ตารางเมตรเล็กเกินไปห้าสิบตารางเมตรเล็กเกินไป อาจารย์ช่วยสร้างบ้านผมได้ไหมเจ็ดสิบห้าวา ชั้นเดียวก็ได้สองชั้นก็ได้ครับ เราก็เลยสร้างนะครับ ตอนนี้ก็เหลือหลังสุดท้ายแล้วนะครับ หลังแรกก็น่าจะโอนกันไม่กี่วันนี้ครับ เป็นของคุณหมอท่านหนึ่งท่านอยู่โรงพยาบาลพญาไทครับ ท่านก็จะมาพักผ่อนที่นี่มา retire ที่นี่ครับ แต่ที่เรากำลังมีความสุขอยู่ที่นี่ครับ ไม่แฟร์ครับ เราต้องส่งใจไปช่วยเพื่อนร่วมชาติของเรา น้ำท่วมนะครับนะผมนึกถึงเพลงลูกทุ่งโบราณนะ น้ำท่วมยังดีกว่าฝนแล้ง ตอนนี้ไม่ใช่ครับ สาหัส กรุงเทพ จากที่ผมเรียนปริญญาเอกทางด้านการวางผังมานะครับ กรุงเทพเนี่ยอยู่บนพื้นที่ที่เป็นเขาเรียกอลูเฟียม เป็นพื้นที่ ตกตะกอนทับถมครับ ในอดีตนะฮะทะเลเนี่ยว่ากันว่าไปถึงลพบุรีเลยนะครับ ค้นพบ อย่างอย่างที่ปากช่องที่เขาใหญ่เนี่ยมีหินมีสเลตครับมีหินกาบ ถ้าดูถ้าดูหินกาบเนี่ยจะเห็น สาหร่ายนะครับแสดงว่าที่นี่เคยอยู่ใต้น้ำมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น แต่การทับถมของการตกตะกอนนะครับของลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ย กรุงเทพก็เป็น swamp เป็น Venice of the East นะครับ ซึ่งฝรั่งเรียกว่า Venice ด้วยซ้ำ Venice of the East คือเต็มด้วยเครือข่ายลำคลองครับ Professor Ross King ที่เมลเบิร์นที่อาจารย์ที่ปรึกษาผมบอกว่า เรามีทางระบายน้ำที่ยอดเยี่ยมครับ แต่นี่จะ <laughs> เราไปถมคลองครับ ไม่รู้ว่าสมองซีกไหนคิดนะฮะ ถมคลองก็แทนที่ด้วยด้วยหลอดกาแฟด้วยท่อระบายน้ำ ไม่มีทางหรอกครับ กรุงเทพ น้ำท่วมล้านเปอร์เซ็นต์กรุงเทพกำลังทรุดลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าที่ผมเคยบอกว่าที่ลาดพร้าวนะครับ สูงจากน้ำทะเลประมาณสิบเซนเนี่ยตอนนี้จะเหลือสักห้าเซนแล้ว เมื่อไหร่น้ำทะเลหนุน น้ำเหนือไหลหลาก เมื่อนั้นนะฮะ หายนะที่เกิดขึ้นตอนนี้ครับ ระบายน้ำไม่ทัน ตอนที่ผมทำงานที่ชัยพัฒนาครับ กรุงเทพถูกโจมตีมาทั้งหมดสามด้านด้วยกันครับ ที่หนักสุด สายตรงก็คือปิงวังยมน่าน ผ่านนครสวรรค์เจ้าพระยานะครับลุ่มเจ้าพระยาเห็นสายธาราไหลล่องเนี่ยนะครับ ท่วมกันเจ๊กอักเลยครับ ซีกขวา เรามีน้ำจากเขาใหญ่นี่แหละครับ เขาใหญ่นี่นะครับ น้ำตกเหวสุวัตน้ำตกเหวลบทั้งหลายเนี่ยก็ทะลักไปครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านจึงต้องทำเขื่อนขุนด่านตะการชนนะครับ เพื่อจะผันน้ำจากเขาใหญ่ นะซีกซ้าย แม่กลองฮะ ถ้าสามซีกทำงานพร้อมกันเมื่อไหร่ครับ ผมนึกถึงตอนสมัยนายกปูครับเป็นงั้นเลยนะครับ ที่ ตอนนั้นเราก็ได้ทำการออกแบบ ตอนนั้นน้ำท่วมสาหัสมากครับสมัยนายกปูเนี่ยท่วมมาสี่ห้าเดือนนะฮะ เป็นประเทศเดียวในโลกนะครับ ที่ น้ำท่วมเครื่องบินได้ครับที่ดอนเมืองเนี่ยครับ ตอนนั้นทางทีมงานเราก็เราก็ออกแบบบ้านเพื่อสู้ภัยน้ำท่วม ทุกอย่างก็ยัง fresh อยู่ในหัวใจผม น้ำท่วม ผลคืออะไรครับ พี เอ็ม สองจุดห้า มลพิษที่ฆ่าชีวิตมนุษย์ที่ร้ายแรงที่สุดนะฮะพออากาศเริ่มหนักนะฮะ ทั้งฝุ่นพิษ ผงพิษนะครับ คนเป็นมะเร็งทางเดินหายใจฮะ เด็กที่เกิดมา ผิดปกติ คุณแม่แท้งบุตรเนี่ยก็มาจากอากาศครับ ทางการแพทย์เราถือว่าอากาศนี่สำคัญที่สุดนะที่นี่ดูอากาศที่นี่ครับ เราดูแลธรรมชาติดีเท่าไหร่ ธรรมชาติ ก็จะกลับ ดูแลเราดีเท่านั้นครับ ชีวาแซงค์ชัวรี่ เดินทางมาสี่ปีครับ เกือบเข้าเส้นชัยแล้วอีกนิดเดียวนะครับจริงแล้วเข้าเส้นไปแล้วครับ สิ้นปีนี้ที่ท่านเห็นทั้งหมดเนี่ยนะครับประมาณสี่สิบกว่าไร่เนี่ย จะปิดโครงการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมเริ่ม กลับมาโฟกัสที่ ศูนย์ชีวอายุรเวชหรือชีวเวชศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูวัยชะลอวัยครับ สาระในวันนี้เนี่ย เรามาคุยเรื่องการสุขภาพดีกันนะครับ ผมจะมีเซเลบหลายท่านมาเยี่ยมผมครับครับห้ามพลาดครับไปดูว่า อกหกอ อากาศ นะครับ อาหาร อารมณ์ ออกกำลังกาย อายุรเวชและอยู่อาศัยเนี่ยจะทำให้เราแข็งแรงได้ไงครับ ก็ empirical risk ครับอย่าเพิ่งเชื่อผม ไปดูของจริงกันว่าเราทำได้แค่ไหน ครับพอผมพูดถึงศูนย์ชีวเวชนะครับซึ่งเป็นศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูชะลอวัยซึ่งเป็นหนึ่งในระบบ นิเวศของชีวาแซงค์ชัวรี่ครับ ผม พูดถึง คุณหมอสำราญอาบสุวรรณนะครับ คุณหมอสำราญสุวรรณนายแพทย์สำราญสุวรรณเนี่ยท่านเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายครับ ขั้นสี่ นะครับเป็นมะเร็งปอดเริ่มลามเป็นน้ำเหลืองแล้ว เอ่อ เพื่อนท่านที่ศิริราชบอกว่าให้กลับบ้านได้แล้วเพราะมีชีวิตไม่เกินสาม สามเดือนนะครับโชคดี ท่านรู้จัก Gerson Therapy นะครับ จาก น้องสาวท่านที่อยู่นิวยอร์กที่เป็นมะเร็งเหมือนกันนะครับ Gerson Therapy เนี่ยจริงๆแล้วมีมานานแล้วนะครับมีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า แล้ว ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม ปีแล้วไม่น่าเชื่อครับ ดรแม็กซ์เกอร์สันเนี่ยครับ ซึ่งบอกว่ารักษาได้ถึงห้าสิบสี่โรคนะครับรวมถึงมะเร็งด้วยนะครับ เมื่อประมาณหนึ่งร้อยสิบสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย ดรแม็กซ์เกอร์สันเริ่มรักษาตามแบบเกอร์สันนะครับ ก็ปรากฏว่าเป็นแพทย์ทางเลือกที่สะท้านวงการเลยนะครับแล้วพอท่านอายุได้ห้าสิบห้าปี ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ท่านไปนิวยอร์ก แต่ถ้าไปนิวยอร์กเพราะตอนนั้นฮิตเลอร์มีอำนาจครับ พวก คนยิวเพราะท่านเป็นคนยิวครับ ท่านอยู่เยอรมันไม่ได้ ก็ไปเปิดคลินิกที่นิวยอร์กนะครับแล้วเริ่มรักษาผู้ป่วยมะเร็ง ขั้นสุดท้ายนะครับ ปรากฏว่า หาย วงการแพทย์ตกตะลึง <laughs> มะเร็งขั้นสุดท้ายนี่คือมะเร็งมีขั้นหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะ ขั้นสุดท้ายก็คือการเริ่มกระจายไปตามร่างกายแล้วนะฮะเข้าน้ำเหลืองแล้ว เกอร์สันก็กลายเป็นต้นตำรับของแพทย์ทางเลือกครับแล้วก็ ท่านเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะฮะ โชคดีที่ดรชาร์ลอตเกอร์เซนที่เป็นลูกสาวเนี่ยสานต่อนะครับ เกิดเป็นเกอร์เซน Institute นะครับ ท่านดรสำราญมาเยี่ยมผมที่นี่นะครับ ท่านบอกว่า อาจารย์ที่นี่เหมือนเกอร์เซน ฮาวายเลย ท่านก็เลยมาเซตระบบเกอร์เซน therapy ที่นี่รักษา ห้าสี่โรคครับ เอ็น ซี ดี ทั้งความดันเบาหวาน หัวใจหลอดเลือดนะครับ สะเก็ดเงิน พาร์กินสัน รวมถึงมะเร็งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นข่าวดีครับว่าที่นี่เนี่ยเราก็เริ่มเริ่มเซตระบบครับ ไปฟังความเห็นของคุณหมอสำราญกันครับว่า ท่านให้ความรู้ดีมากเลยนะครับ เพราะเราอยู่ร้อยปีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เราต้องพร้อมนะฮะ เศรษฐกิจ พอเพียงคือการไม่ประมาทนะครับ พร้อมกับ ห้าสิบโรค เป็นโรคหลอดเลือดนะครับ รวมถึงเป็นมะเร็ง ยิ่งมาเร็วยิ่งดีครับ ขั้นหนึ่งขั้นสองเนี่ยโอกาสหายมีสูง เพราะที่นี่เนี่ยที่เห็นเนี่ยข้างหลังผมเนี่ยคือชีวาโคซี่ ซึ่งจะเป็นครัว organic food นะครับ slow food vegan และอาหารแบบเกอร์เซน ซึ่งรายละเอียดเยอะมากนะครับ เดี๋ยวไป ฟังเกร็ดเล็กๆ จากคุณหมอสำราญอาบสุวรรณครับ ท่าน ผมศรัทธาท่านมากครับ ผมรู้จักท่านมา ยี่สิบ ปีแล้ว จะมีสักกี่คนครับ เป็นมะเร็งขั้นสี่แล้ว ไม่ยอมตาย นะครับ เราสามารถที่จะ ยืนหยัดถึง เจ็ดสิบ กว่าได้ แล้วท่านบอกว่า ท่านให้ท่านรอดชีวิตจากเกอร์เซน ท่านให้ชีวิต คนอื่นจากเกอร์เซนเหมือนกันครับ ที่เชียเวทเนี่ยเกอร์เซนก็เป็นส่วนหนึ่งของการรักษาที่นี่ครับ ที่นี่มีทั้งแพทย์แผนไทยแพทย์แผนปัจจุบันครับ แล้วเกอร์เซนนะครับ รวมถึง แนวคิดของดรแดนบิลเดอร์เรื่อง Blue Zone ครับ ไปฟังคุณหมอ สำราญครับว่าแกพูดน่าฟังครับ น่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับ
ผมดำรงตำแหน่งนายแพทย์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับหลังจากที่จบแพทย์ไปใหม่ๆแล้วก็ ไปดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาอยู่ปีหนึ่ง ตำแหน่งสุดท้ายก็คือ ไปเป็นผู้ช่วยผู้ตรวจการกระทรวงสาธารณสุขได้เจ็ดเดือนนะครับปรากฏว่า ผมมีอาการป่วยนะ ด้วยอาการเจ็บชายโครงด้านขวา ไอนิดหน่อยมีเลือดออกนะครับผมก็ไปเอ็กซเรย์ ปรากฏว่ามีน้ำท่วมปอดมีก้อนที่ปอดข้างขวา ไปทำคอมพิวเตอร์สแกนนะครับ ปรากฏว่าเป็นโรคมะเร็งกระจายไปที่กระดูกซี่โครงอันที่ห้านะครับแล้วก็ไปที่สะบักสองข้าง ไปตรวจที่โรงพยาบาลศิริราชเนี่ย ผลชิ้นเนื้อออกมาเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายในระยะกระจายไปหลายที่นะครับนะในระหว่างที่รอจะให้เคมีอยู่สองเดือนเนี่ยผมใช้วิธีของนายแพทย์แม็กซ์บีเกอร์สัน ซึ่งท่านเป็นแพทย์ ยิวเยอรมันนะครับนะ เป็นผู้ คิดทฤษฎี Gerson Therapy ด้วยตัวของท่านเองจากการที่ท่านไปเป็นโรคไมเกรนโดยวิธีปรับอาหารการกินโรคเบาหวานความดันไขมันโรค วัณโรคผิวหนัง โรคสะเก็ดเงินโรคออทิสติกอะไรต่างๆเนี่ย ปรากฏว่าได้ผลนะครับนะ หลังจากที่ท่านเสียชีวิตไปเนี่ยลูกสาวคนเดียวของท่านก็สืบ เจตนารมณ์ตรงนี้นะครับเอาวิธี Gerson Therapy เนี่ยมาใช้ในการบำบัดโรคห้าสิบกว่าโรคที่ผม ยกตัวอย่างมาเนี่ยนะครับ ชื่อลูกสาวของท่านคือดรชาร์ลอตเกอร์สัน ผมนายแพทย์สำราญอาบสุวรรณก็ได้ไปเป็นลูกศิษย์หลังจากที่ผมหายจากโรคมะเร็ง รักษาวิธีของท่านห้าปีเนี่ย คำว่าวิชาของเกอร์สันหรือ Gerson Therapy เนี่ยมีหลักอยู่การรักษาอยู่สี่ตัวนะครับก็คือหนึ่ง ใช้อาหารเกอร์สัน โดยไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีไข่ไม่มีนมไม่มีเนยไม่มีชีสนะครับ ไม่มีปลาไม่มีเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อแกะอะไรไม่มีนะครับนะ
ร่วมฉลองความสำเร็จกับคอนโดเดอะชีวาแซงค์ชัวรี่เขาใหญ่ พร้อมเข้าอยู่แล้ววันนี้ จัดโปรพิเศษจากราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาท เหลือเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น พร้อมโอนโฉนด ฟรีค่าส่วนกลางหนึ่งปี สิ่งอำนวยความสะดวกและระบบนิเวศครบครัน อาทิ ร้านอาหาร สระว่ายน้ำ สวนนันทอุทยาน ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูชะลอวัย ชีวเวช สปอร์ตคลับ ชีวาเรเจน อาคารย้อนวัยวันวาน โทรจองด่วนที่ เติมชีวิตใหม่ให้มีชีวา ท่ามกลางธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์ เขาใหญ่ โอโซนอันดับเจ็ดของโลก เปิดแล้วโครงการ ChivaChalet บ้านในฝันของคนรักธรรมชาติที่เขาใหญ่ บ้านเดี่ยวสองชั้นขนาด เจ็ดสิบห้า ตารางวา สามห้องนอน สามห้องน้ำ พร้อมพื้นที่ใช้สอยกว่า สองร้อย ตารางเมตร จอดรถได้ สี่ คัน สิ่งอำนวยความสะดวกและสาธารณูปโภค ครบครัน พร้อมรับสิทธิสุดพิเศษใช้คลับเฮาส์ฟรี ห้า ปี อาทิสระว่ายน้ำ sport complex พิเศษโปรโมชั่นช่วงนี้จากราคา สี่ล้านเก้าแสนบาท เหลือเพียง สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น พร้อมรับแคมเปญแถมฟรี แอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น และฟรีค่าธรรมเนียมวันโอน โทรเลยอย่าคิดนานที่ ChivaChalet บ้านรักธรรมชาติ โอโซนอันดับเจ็ดของโลก